ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ท่านกำลังรับชม Koonguy Channel นะฮะ ก็วันนี้เรามาอยู่กันกับ FIFA Online สาม อีกแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับก็ตัวเกมนะฮะก็ปีมีโปรโมชั่นมานะครับแลกเชลนะฮะรับไอเทมไปนะฮะก็ เป็นการ์ดนะครับปี ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี นะฮะก็เป็นการ์ดมาใหม่นะครับก็น่าสนใจดีนะครับ ก็เหมือนสโลแกนเดิมของเรานะฮะก็ของฟรีเราชอบนะฮะถึงแม้เราจะจ่ายต้องจ่ายตังค์ไปก็จริงนะแต่มันเป็นของฟรีนะครับนะฮะอย่างน้อยก็เป็นนะของตอบแทนเล็กๆน้อยๆนะฮะ <laughs> โอเคครับก็เราจะมาลองเปิดกันสอง ไอ ดี เหมือนเดิมนะฮะก็มี ไอ ดี อ่าของเพื่อนผมที่ดูเหมือนจะไม่ได้เล่นแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็ ไอ ดี ผม ไอ ดี หนึ่งนะฮะโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นก็มาเปิด ไอ ดี เพื่อนผมก่อนละกันนะครับ โอเค นะครับอ่ะนะครับก็นักเตะที่น่าสนใจนะครับก็จะมีวีเอร่านะฮะอ่าลูกาโทนี่นะครับเชฟเชนโก้เชฟเชนโก้ที่ผมอยากได้มากเลยนะเพราะว่าตอนผมไปเล่น FIFA Online สามที่เซิร์ฟเกาหลีมาเนี่ย ผมรู้สึกถูกใจเขาเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ผมเป็นเด็กเชลซีด้วยนะฮะ ก็รู้สึกอยากได้เป็นพิเศษนะครับ เชฟโปนี่ก็อยากได้นะเชฟโปก็อยากได้นะครับแต่ถ้าเอาจริงๆถามว่าอยากได้อยากได้ใครจริงๆเลยนะส่วนตัวอยากได้เชฟเชนโก้กาก้านะครับ เอ่อเฟอร์ดินานด์นะครับโรนัลดินโญ่แล้วก็แฟรงค์แลมพาร์ดนะฮะแฟรงค์แลมพาร์ดนี่ผมอยากได้เอามาแทนอ่าปี ศูนย์เก้าที่ผมมีอยู่มั่งบวกห้านะครับโอเค อ่าเพื่อนผมบอกว่ามีอาร์เซนอลไหมนะ ก็ตอนผมถามเพื่อนนะว่าเอ้ยเดี๋ยวขอยืมไอดีเปิดต่อนะเออเดี๋ยวเติมกูเติมให้นะเพื่อนบอกโอเคโอเคนะ โอเคเพื่อนบอกว่าผมบอกว่าอยากได้ทีมอาร์เซนอลนะครับก็อาร์เซนอลถ้าที่เห็นมีก็สูงสุดตอนนี้ก็เป็น อ่าเลแมนนะครับอ่าโอเคนะครับอาจจะพยายามเปิดให้ได้แล้วกันนะฮะโอเคแต่ยังไงยังไงนะฮะเราต้องเอาวีเอร่าให้ได้วีเอร่าเท่าไหร่หนึ่งร้อยสามสิบสองล้านนะฮะ ดูอย่าดูถูกไปหนึ่งร้อยสามสิบสองล้านนะครับ โอเคมานะครับโอเคไปเลยใบแรกครับ โอ้โหโรซิกี้นะฮะ แม่บอกเพื่อนผมเป็นติ่งอาร์เซนอลนะครับมันก็ได้อาร์เซนอลต่างใจนะ วีเอร่าก็ได้นะอย่างน้อยให้ขายวีเอร่านะครับเอาทำทีมนะฮะโอเคใบต่อมาครับ ฟิลิปรามนะฮะฟิลิปราม โอเคสองใบก็ตกประมาณสามล้านนะฮะต่อไปนะต้องสามล้านขึ้นนะครับเพราะใบแรกหนึ่งล้านใบที่สอง สองล้านใบที่สามต้องสามล้านครับ ใบที่สาม โอ้โหอเดบายอเพื่อนกูจะดีใจไหมเนี่ยอาร์เซนอลมาสองตัวเลย <laughs> นะครับเอ่อไม่เชื่อไปดูทีมได้นะ นะครับปกติมันก็สมัครไอดีมาเล่นกับผมอย่างเดียวนะเนี่ยดูดิทีมอาร์เซนอลล้วนๆเลย full team อาร์เซนอลเนี่ย <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูที่ ไอ ดี ผมต่อดีกว่านะครับโอ้ยเพื่อนเอ๋ยกูขอโทษ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ ไอ ดี ผมครับ โอเคครับนะฮะตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ ไอ ดี หลักของผมแล้วนะฮะก็มานะครับก็อยากรู้นะครับว่าเปิดให้เพื่อนก็ได้หลักล้าน สอง สองหรือสามสองสามตัวนะฮะอย่างน้อยก็มีแสงนะครับดูซิว่าเราจะได้แสงบ้างหรือไม่นะฮะ อ่าโอเคการ์ดอยู่นี่นะครับอ่า นะครับอ่าโอน อี เอ็กซ์ พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นของแถมไปด้วยกันนะฮะโอเค อ่าโอเคครับมานะครับแม่นะครับ วี เอ ร่านี่น่าสนใจมากนะครับจริงๆแต่อย่างน้อยเนี่ยนะครับเชฟเชนโก้มาผมก็ดีใจแล้วนะฮะ top สองร้อยเลยนะเว้ยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวขอตรวจดูก่อนว่ามีเชฟเชนโก้หรือเปล่า โอเคมีนะ โอเคมีมีมีนะครับก็เรียงตามนี้เลยนะตะกี้มีเห็นเลฟแวบๆว่าไม่เห็นนะฮะตกใจหมดนะครับโอเค มาไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะนะครับเปิดเลยดีกว่านะครับหนึ่งสองสาม ค้างเว้ย โอ้โหลามอสนะฮะมาทำไมอยู่เนี่ยมาผิดปีนะ นะครับโอเคไปต่อไปครับ โอ้โห ฮัสเหรอ ผมไม่รู้จักนะครับคนนี้ โอเคอย่างน้อยก็เชลซีนะ <laughs> โอ้ยมาทำไมวะเนี่ยนะครับโอเคใบต่อไปครับ ใบสุดท้ายด้วยนะฮะใบสุดท้ายใบสุดท้ายโอ้ยสตีเฟนเจอราร์ดนะฮะห้าล้านแต่ว่า ควรดีใจดีไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห นะครับมาทำไมวะเจอราร์ด <laughs> นะครับโอ้ตายครับตายนะฮะ อย่างน้อยโอเคนะครับอย่างน้อยก็เก็บเจอราร์ดไว้ใช้นะครับ ก็เดี๋ยวขอหาดูหน่อยดิว่าเจอราร์ดปีไหนดีสุดนะ G A R D เจอราร์ดสตีเฟนเจอราร์ดศูนย์แปดน่าจะดีสุดนะลองลงมาก็น่าจะเป็นศูนย์หกนะครับ ถ้าเทียบโดยตรงโดยตรงกับอ่า stat stat โดยรวมนะ อืม ดูแล้ว ทักษะสามดาวเหมือนกันหมดนะครับ เล่นตำแหน่ง เดียวกันได้หมดเลยแต่ว่าศูนย์หกเล่น ซี เอ เอ็ม ไม่ได้ไปเล่น ซี ดี เอ็ม แทน มันมันก็มีดีคนละอย่างนะ stat อันนี้มันก็ออกแนวจะว่าไงดีอะ มันก็ออกแนว stat ออกแนว ซี เอ เอ็ม อะปีศูนย์แปดนะศูนย์หกมันก็ออกแนว ซี ดี เอ็ม นะฮะ อืมก็โอเคนะครับเดี๋ยวเอาไว้ใช้แล้วกันเนาะสตีเฟนเจอราร์ดนะครับก็ทีมยิ่งขาดแคลน ซี ดี เอ็ม ดีๆอยู่ด้วยนะฮะก็มันก็ไม่ได้ดีจัดหรอกนะ <laughs> แต่อย่างน้อยเราก็เปิดการได้มานี่ครับก็โอเค นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนเดี๋ยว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 ยังไม่ลาดีกว่า นะครับไหนๆตะกี้แลก cash มานะฮะแลก cash มานะครับมีเท่าไหร่เนี่ย อ่ามีอยู่ ห้าพันเก้าร้อย นะฮะมี ห้าพันเก้าร้อย เดี๋ยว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 มันยังแลกได้อีกเดี๋ยวผมขอแลกเปิดแพ็คนี้สักห้าแพ็คแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวรอสักครู่ครับ โอเคครับนะพอดีผมเติมมาร้อยหนึ่งไงนะครับโอเคมาลองแลกแพ็คสุ่มนักเตะบอลโลกและยุโรปมานะสักห้าชุดดูนะครับโอเค ไหนๆตะกี้ไม่ได้ของดีเนยเราก็มาหวังผลจากตรงนี้แทนนะฮะแล้วเราก็จะเจ๊งเลยครับ <laughs> โอเค นะครับ มาใบแรกโอ้โหสองร้อยชื่อนะฮะ ศูนย์ แปด อี นะครับ อ่าสามร้อยชื่อ ดับเบิลยู ซี ครับคืออย่างน้อยได้ top ประมาณ top ร้อยมาก็ดีแล้วนะ top สามร้อยสิบ ยู ครับ อ่าสามร้อยสิบ ยู อีกแล้วตายแล้วใบสุดท้ายขอเลยดีๆหน่อย ใบสุดท้ายขอเลยดีๆหน่อยนะโอ้สามร้อย ดับเบิลยู ซี ครับนะฮะ ดูแล้วนะครับไม่น่าจะมีอะไรดีๆออกได้ง่ายๆนะครับเนี่ย <laughs> โอเค นะครับมา เปิดไปครับใบแรกเลย ดับเบิลยู ซี นะฮะเฟอร์ไลนี่ครับใบต่อมา โอ้โห ไม่มีลุ้น <laughs> นะครับเป็นคนไม่มีดวงหรือไงเนี่ยนะครับ อ่ะ อยากได้ด็อกบาร์นะแต่ด็อกบาร์มีแล้วก็เอามาแหละเอามาขายนะฮะ วิดิสก็ได้โอ้โหเอเซียงนะครับมาทำไม ใบต่อมาครับ โอ้โหอีวานโนวิช เฮียรู้กูเชียร์เชียร์เชลซีหรือไงมาคู่เลยนะฮะแพ็คคู่มาเลยทีเดียวนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ยตายแล้วนะครับ โอ้ย โอเคใบสุดท้ายนะฮะ ศูนย์ แปด อี นะครับตอเลสนะครับต้องได้ตอเลสนะฮะ โอเคโบซินว่าก็ดีนะ โอเคครับเปิดแม่งเลย อืม โลเฟสนะครับโอ้ตายแล้ว <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะชอบก็กดไลค์บวกสมัครรับข้อมูลด้วยครับนะฮะ โอเคเจอใหม่คลิปหน้าครับถ้ามีอะไรให้ออกแนวมารุ่นโชคเล่นนะฮะก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับโอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ